นู่นนู่นนู่น
อ๋อพี่ตักเจอละ
ฟ้าใสปะใช่ฟ้าใสปะ
มาดูนะ เฮ้ย ยายป้อพี่
เอ้า เออ
แกนิ่งว่ะ นะครับ ยังไม่กลับเหรอ
ฮะ
อ๋อ
ไป ยายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยายยายยายทางพี่เขาเฮ้ยมาได้ไง ฟ้าใส ออกมาฟ้าใสออกมาเร็ว เฮ้ยฟ้าใสมาเร็ว ใสเร็วออกมาเร็วย ายไปไปไปวิ่งกันเร็ว
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะวันนี้นะผมก็กลับมายังบ้านยายปอบแล้วนะทุกคนเนื่องจากว่าจินดาเนี่ย อ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนจริงๆอะผมก็เพิ่งไปเพิ่งจะกลับจากบ้านยายปอบเมื่อตอนบ่ายๆเองนะแต่พอกลับถึงบ้านยายจินดาเนี่ยก็กระวนกระวายนะเป็นห่วงน้องฟ้าใสนะก็เลยชวนผมเนี่ยกลับมาอย่างบ้านยายปอบเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่ว่าจะกลับมาตามหาน้องฟ้าใส ก็จินดาเนี่ยเป็นห่วงน้องฟ้าใสมากนะเพราะว่า แกได้เห็นยายปอบเนี่ยอืม
ดูท่าจะไม่ดีนะ
อ่าสติแกแบบไม่อยู่กับเนื้อตัวแกก็เลยแบบอ่าเกิดเป็นห่วงน้องฟ้าใสขึ้นมา
ใช่
วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะกลับมาหากันอีกครั้งนะอ่าเราจะกลับมาหาน้องฟ้าใสเจอคือเราจะกลับมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ
น้องฟ้าใสให้เจอนะ ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะพี่
ครับผม
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ทางเข้าบ้านยายปอบแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปกันเลยไป
ไป
เพราะเดี๋ยวมันจะมืดเพราะตอนเนี้ย คือเราเนี่ยฝนเริ่มตกแล้วพี่ประมาณหกโมงกว่าแล้วตอนเนี้ย ข้างนอกยังไม่มืดมากแต่ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วป่ะเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่า โอ้ไม้หลุดนะนี่ฝนเริ่มตกแล้วทุกคน เจ็บขามากเลย
โชคดีนะที่ยังมีพี่ตักวันนี้พี่ตักว่างก็เลยมาเป็นเพื่อนผมนะเนื่องจากผมกระวนกระวายเป็นห่วงน้องนะ
ครับผม
พอยายปอบเนี่ยแกไม่เหมือนเดิมแล้วไม่อยากให้เจอน้องนะ ถ้าเจอน้องกลัวน้องเนี่ยจะได้รับอันตรายอีกด้วยทุกคน
อุ๊ย
เพราะน้องฟ้าใสเนี่ยเหมือนคนปกติทั่วไปเลยทุกคน
ไปดูกัน ว่ายังอยู่เหรอวะเผื่อไม่แน่ยายนะอาจจะ กลับมาที่บ้านแล้วนะ
เจอแล้วพี่
ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่เจอแล้วทุกคน อ๋อของฉัน ฝนตกแล้วนะพี่ ลองเข้าดูข้างในไหม แต่เราเพิ่งเจอยายปอบต้องระวังหน่อยนะ
เดี๋ยวหาดูรอบๆถ้าไม่เจอยายปอบบอกเขาจะโกนเรียกน้องฟ้าใส ถ้าน้องฟ้าใสได้ยินเสียงอ่ะเขาจะลงมานะ เพราะผมบอกว่าถ้าผมเรียกหรือว่าพี่ตักเรียกนั้นผมเรียกอ่ะให้ลงมาอย่างเงียบๆนะ เหมือนส่งมาเรื่อยๆ คิดว่าจะเจอน้องฟ้าใสไหม แต่ความรู้สึก
ไม่แน่ใจนะ ไม่นะ คิดว่าน่าจะไม่เจอนะ เพราะว่าเรามานี่นั่นน้องหายไปไหนวะ เอออันนี้เราไม่รู้ว่าน้องหายไปไหนนะทุกคน เสียงอะไรวะ เออเอาไงต่อวะเนี่ย เราตะโกนเรียกได้ไหมเนี่ย
ลองดูรอบๆก่อนถ้าเกิดเราไม่เราแน่ใจว่ายายไม่อยู่ตรงเนี้ยค่อยค่อยตะโกนเรียกน้องฟ้าใส ไปดูเสร็จเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า
ฮะ
ตรงที่เราเคยเราเจอตรงเนี้ย
ทำไมนะ
ไปดูก่อนนะ
ไปไปไป
เราเจอเรื่องนี้อาทิตย์ละ
ใช่แกเข้าไปทางนี้อ่ะ เสียงอะไรวะ สูป่านี่แม่งแบบยิ่งอยู่ยิ่งแบบน่ากลัวนะ
เสียงนี้ไม่มีพี่ เสียงผีไม่มี ยายน่าจะไม่อยู่แถวนี้แหละ
อ๋อเปล่าเปล่าผมว่ามันเศษเนื้อไง
อืม
ไม่รู้ว่าหมดอันน่าจะเอาไปกินแล้วเป็นเศษเนื้อชิ้นเล็กๆนะพี่ ยายเนี่ยมานั่งกินตรงนี้นะแล้วเรามาเจอ เป็นพวกเศษเนื้อ
ดูน้องฟ้าใสแล้วพี่ ยายไม่น่าจะไม่อยู่แถวนี้แหละ
ยายน่าจะไม่อยู่แถวนี้นะ
น่าจะไปที่อื่นนะ
ป้า ป้าใจ
น้องฟ้าใส
ป้า
ฟ้าใส
อยู่แถวนี้ไหม ป้าใจ
พี่ฟ้าใส ฟ้าใส
ชินนะ ว่าเรารอแถวนี้ก่อนไหม ไม่ต้องรอในบ้านแล้วมั้งผมคิดว่า ฟ้าใสถ้าอยู่แถวถ้าอยู่แถวนี้จริงๆอ่ะแกน่าจะออกจากป่านี้ก่อนค่อยแล้วค่อยขึ้นบ้านนะ
อันนี้
คิดว่า
มันก็น่าจะตรงนี้พี่เพราะว่าที่ผมมาส่งเขาขึ้นข้างบนนู่นเลย
เขามันนู่นเหรอ
ใช่ใช่
รอแถวนี้ก็ได้มั้ง
ต้องรอแถวนี้นะเราไม่ต้องไปรอบ้านละ
โอ้โหเราเนี่ยพอโอ้โหเราอยู่ได้นะเผื่ออยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวเรารอแถวนี้ก็ได้พี่ น่าจะ
รอแถวนี้นะพี่ โอเคพี่ตอนนี้เราก็ได้นั่งรอมาประมาณสิบห้านาทีได้นะใช่ไหมจินนะประมาณสิบหกนาทีมั้ง
ใช่
ยังไม่เจอวิแววน้องฟ้าใสกับอ่ายายปอบเลยนะ
รอบนี้เราจะไม่รอนานนะพี่เพราะมันจะมืดนะ
อืม ใช่ผมก็กะจะไม่รอนานนะแต่ว่าที่ผมมาเนี่ยก็คือเพื่ออ่าความสบายใจของจินดานะจินดาเนี่ยอยากมา อยากกลับมาหาน้องฟ้าใสนะเพราะเป็นห่วงน้องนะ ก็เลยพามาแต่ว่าเราจะไม่อยู่นานนะเพราะถ้าเราอยู่นานเกินไปเนี่ยมันก็จะอันตรายกับเราด้วย
ใช่ครับ
เราก็จะอยู่สักพักเดี๋ยวรอ ทุ่มหนึ่งกลับไปยัง
ทุ่มหนึ่งนะโอ้มืดไปแล้วพี่
มืดไปปะก็
ก็เกือบเกือบทุ่มอ่ะ
นี่ก็หกโมงกว่า อ่าเกือบเกือบทุ่มหนึ่งกันเดี๋ยวเราก็จะกลับละเพราะว่าไม่อยากให้มันมืดจนเกินไปนะพี่
ใช่ ใช่
แต่ถ้าถ้า
ถ้าเราเจอยายปอบเนี่ยลิฟต์มันน่าจะเยอะนะช่วงกลางคืน
ผมคิดว่าอ่ากลางคืนรีจะ
เพราะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วย
อืมแต่ผมคิดว่าฟ้าใสเนี่ยเราน่าจะไม่เจอป่ะ ยายปอบ
ความรู้สึกพี่ใช่ไหม
ความรู้สึกพี่
อืม
ยายปอบเองก็คิดว่าน่าจะไม่เจอเหมือนกันเพราะว่าแกน่าจะ
กลับไปที่ใดที่หนึ่ง
น่าจะกลับบนเขาแล้ว ใช่
อืม ใช่
เออประมาณนั้นอะ
ไม่เจอก็ไม่เป็นไรพี่อย่างน้อยก็อย่าให้ยายเนี่ยเจอน้องฟ้าใสก็พอ
โอเค อืมก็เพื่อความสบายใจเดี๋ยวเราก็จะนั่งรอกันอีกสักพักหนึ่งนะพี่ จีน่าจีน่า
ฮะ
โน่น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 
อ๋อพี่ตาเจอละตาเจอละ
ฟ้าใสปะใช่ฟ้าใสปะ
เฮ้ย ยายป้อพี่
เอ้า เออเออเออใช่ใช่ใช่
แกอยู่แถวนี้เหรอ
เอ้ยผมนึกว่าแกขึ้นไปบนเขานู่นนะ
ใช่ แกยังวนเวียนอยู่ที่นี่นะ
หรือว่า แกอยู่แถวนี้ว่ะ ยาย จำไม่ได้ว่ะ
แต่ ยายยังไม่กลับไปเหรอ
ยายยังไม่กลับเหรอครับ ยายนอนนี่เหรอ จะคุยกับแกผมเพราะผมให้เนื้อแกกินแล้วแกน่าจะ คุยผมรู้เรื่องนะ
พี่ตังนั่นน่าจะสนิทกับยายที่สุดแล้วนะครับผม
โอ้เจ็บขามากเลยเจอหนามตัด
ไป
ยาย ทำไมแกนิ่งวะ นะครับ ยายไม่กลับเหรอ
ฮะ
ไป
ไป ยายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ ได้เปล่าเฮ้ย
เอ้ย อย่าตีมัน
เอาไม้ก่อน
โอ้มันกัดแขน ยายจะเป็นไรยาย
ยาย
ยายไปจะทำไม่ได้อะ
เฮ้ย ยายยายยายทำพี่เขาเฮ้ยมาได้ไง ภาษา ออกมาภาษาออกมาเร็ว เฮ้ยภาษา มาเร็ว ใส่เร็วออกมาเร็ว
ยาย
ไปไปไปวิ่งกันเร็ววิ่งกันเร็ว พี่ตั๊ก พี่ตั๊ก ไหวเปล่า เฮ้ย
นะ
ได้เปล่า
เดี๋ยวตามฟ้าใสไปแล้ว
ไปแล้วนะพี่
ไปแล้วนะ
ฟ้าใส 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 พี่ตั๊ก พี่ตั๊ก เป็นไรเปล่า ฟ้าใสวิ่งตะเลิดไปไหนไม่รู้พี่ เป็นไรเปล่าพี่
อะไรอะ
ไม่รู้ผมบอกให้วิ่งมาก่อนแกวิ่งตะเลิดไปไหนไม่รู้ โอเคไหมพี่ ฟ้าใส แต่แกวิ่งออกมาทางนี้แล้วพี่
ฟ้า ฟ้าใส ไปไหนวะ
เอาพี่ ตามหาฟ้าใสก่อนไหม พี่ไหวเปล่า
มันกัดแขนเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็โดนขามันนิดหน่อย เมื่อกี้มันตีขามันจับไม้ตรงไหนไม่รู้ไม้ที่เอามาเมื่อกี้
จะเอาตีที่ตีกลับเมื่อกี้
ตีตรงขา โอ้ย
เอาไงพี่ ถอยไหม
ฟ้าไปไหนแล้ววะ
ไม่ไหวเดี๋ยวเราถอยก่อนได้
ฟ้า
ฟ้าใส
โอ้แขน
น้องนี่น่าจะหนีตะเลิดไปแล้วพี่
เฮ้ย ฟ้า
ผมน่าจะไม่เคยเจอยายนีน่าเลย
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
แต่ฟ้าใสก็วิ่งไวเหมือนกันวิ่งไวมากเลยผมก็แทบตามไม่ทันเหมือนกันนะ
จริงเหรอ น้องไปทางหมู่บ้านเราถูกไหม
น้องไปบ้านถูกผมบอกว่าถ้าคิดถึงหรืออะไรอะให้มาหาผมเขาบอกว่าเขาไปบ้านผมถูกนะ
เรารีบลงไปดูก่อนไหม
รีบลงไปดูน้องฟ้าใสที่บ้านนะ
ไม่แน่แกอาจจะกลับไปที่บ้านเราก็ได้
ใช่ใช่พี่
ผมว่าเราน่าจะตามแกน้องทันอยู่ถ้าน้องลงไป
ใช่ใช่พอน้องหัวฉลาดมากน้องน่าจะตามผมเอ้ยลงไปที่บ้านหรือเปล่า
ไปลองดูก่อน
ไป
โอ้ยร้อนเลยช้าเลยเจ็บแขนมากเลย
ไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ไหวอยู่นะ
ได้อะ